ลฏุกิกชาดก ว่าด้วยคติของคนมีเวร พระไตรปิฎก อรรถกถาลฏุกิกชาดก พระศาสดา เมื่อประทับอยู่ณพระเวฬุวันวิหาร ทรงปรารภพระเทวทัต จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่า วันทามิตัง กุญชลังสัตตทิหาอย่างดังนี้ ได้ยินว่า วันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายประชุมกัน ในโรงธรรมสภาว่า ดูกรอาวุโสทั้งหลาย พระเทวทัตเป็นคนกักขลาหยาบช้าสาหัส พระเทวทัตนั้น ไม่มีแม้แต่ความกรุณา ในหมู่สัตว์ พระศาสดาเสด็จมาแล้ว ตรัสถามว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ พวกเธอนั่งสนทนากัน เรื่องอะไรหนอ เมื่อภิกษุเหล่านั้น กราบทูลให้ทรงทราบว่า เรื่องชื่อนี้ พระเจ้าข้า จึงตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน พระเทวทัตนี้ ก็เป็นผู้ไม่มีความกรุณาเหมือนกัน แล้วทรงนำเรื่องในอดีต มาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในกำเนิดช้าง เจริญวัยแล้ว มีร่างกายใหญ่น่าเลื่อมใส เป็นจ่าโขลง มีช้างแปดหมื่นเป็นบริวาร อยู่ในหิมวันตประเทศ ครั้งนั้น นางนกไส้ตัวหนึ่งตกฟองไว้ ในที่เป็นที่เที่ยวไป ของพวกช้าง ลูกนกทั้งหลาย ทำลายไข่ฟองที่แก่ๆออก เมื่อลูกนกเหล่านั้น ปีกยังไม่งอก ไม่สามารถจะบินได้เลย พระมหาสัตว์ อันช้างแปดหมื่นห้อมล้อม เที่ยวหาอาหารไป ถึงประเทศถิ่นนั้น นางนกไส้เห็นดังนั้น จึงคิดว่า พญาช้างนี้ จักเหยียบย่ำลูกทั้งหลายของเราตาย เอาเถิด เราจะขอการอารักขา อันประกอบด้วยธรรม กับพญาช้างนั้น เพื่อจะปกป้องลูกน้อยทั้งหลายของเรา ครั้นแล้ว นางนกนั้น จึงประคองปีกทั้งสองข้าง เข้าด้วยกัน แล้วยืนอยู่ข้างหน้าพญาช้างนั้น กล่าวว่า ข้าพเจ้าขอไหว้พญาช้าง ผู้มีกำลังเสื่อม โดยการที่มีอายุได้หกสิบปี ผู้อยู่ในป่าเป็นเจ้าของ พี่พร้อมด้วยบริวารยศนั้น ข้าพเจ้า ขอทำอัญชลีท่านด้วยปีกทั้งสอง ขอท่าน อย่าได้ฆ่าลูกน้อยๆของข้าพเจ้า ผู้มีกำลังทุลพลอยู่เลย พระมหาสัตว์กล่าวว่า ดูก่อนนางนกไส้ เจ้าอย่าได้คิดเสียใจเลย เราจะรักษาบุตรน้อยๆของเจ้า แล้วจึงยืนคล่อมอยู่ เบื้องบนลูกนกทั้งหลาย เมื่อช้างแปดหมื่นเชือกผ่านไปแล้ว จึงเรียกนางนกไส้มา พูดว่า ดูก่อนนางนกไส้ มีช้างเชือกหนึ่ง ซึ่งมีปกติเที่ยวไปผู้เดียว จะมาข้างหลังพวกเรา ช้างนั้น จะไม่กระทำตามคำของเราทั้งหลาย เมื่อช้างนั้นมาถึง เจ้าพึงอ้อนวอนช้างแม้นั้น กระทำความปลอดภัยแก่ลูกน้อยทั้งหลาย ดังนี้แล้วหลีกไป ฝ่ายนางนกไส้นั้น ก็กระทำการต้อนรับช้างนั้น เอาปีกทั้งสองประคองอัญชลี แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้า ขอไหว้พญาช้าง ผู้เที่ยวไปผู้เดียว ผู้อยู่ในป่า เที่ยวหาอาหารกิน ตามเชิงเขา ข้าพเจ้า ขอทำอัญชลีท่าน ด้วยปีกทั้งสอง ขอท่านอย่าได้ฆ่าลูกน้อยๆ ของข้าพเจ้าเลย ซึ่งยังมีกำลังทุลพลอยู่ พญาช้างนั้น ได้ฟังคำของนางนกไส้นั้นแล้ว จึงกล่าวว่า แน่นางนกไส้ เราจะฆ่าลูกน้อยของเจ้าเสีย เจ้ามีกำลังน้อย จะทำอะไรเราได้ เราจะขยี้นกไส้อย่างเจ้า ตั้งแสนตัว ให้ละเอียดด้วยเท้าข้างซ้าย ก็แล ครั้นช้างนั้น กล่าวอย่างนี้แล้ว ก็กระทำลูกน้อยของนางนกไส้นั้น ให้แหลกละเอียดด้วยเท้า แล้วทำให้ลอยไป ด้วยน้ำมูด ร้องบรรลือเสียงแล้วก็หลีกไป นางนกไส้ จับอยู่ที่กิ่งไม้จึงกล่าวว่า แน่ช้าง บัดนี้ เจ้าจงบรรลือไปก่อน ต่อไปล่วงสองสามวัน เจ้าจะเห็นการกระทำของเรา เจ้าย่อมไม่รู้ว่า กำลังความรู้ยิ่งใหญ่ กว่ากำลังทั้งหลาย ข้อนั้น จงยกให้เรา เราจะให้เจ้า รู้กำลังความรู้นั้น เมื่อจะคุกคามช้างนั้น จึงกล่าวว่า กิจที่จะพึงทำด้วยกำลังกาย ย่อมสำเร็จไม่ได้ ในที่ทั้งปวง เพราะกำลังกายของคนพาล ย่อมมีเพื่อฆ่าคนอื่น เนพยาช้าง ท่านผู้ใดฆ่าลูกน้อยๆของเรา ผู้มีกำลังทุลพล เราจะทำสิ่งที่ไม่ใช่ความเจริญ ให้แก่ท่านผู้นั้น นางนกไส้นั้น ครั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว จึงอุปถากาตัวหนึ่ง อยู่สองสามวัน อันกานั้นยินดีแล้ว จึงกล่าวว่า เราจะกระทำอะไรให้แก่ท่าน จึงกล่าวว่า นาย กิจอย่างอื่น ที่ท่านจะพึงกระทำแก่ข้าพเจ้า ไม่มี แต่ข้าพเจ้าหวังให้ท่าน เอาจงอยปากประหารในตาทั้งสอง ของช้าง ที่มีปกติเที่ยวไปผู้เดียว เชือกหนึ่งให้แต่ นางนกไส้นั้น อันกานั้นรับคำว่า ได้ จึงไปอุปถากแมลงวันหัวเขียวตัวหนึ่ง อันแมลงวันหัวเขียว แม้นั้น ก็กล่าวว่า เราจะทำอะไรให้แก่ท่าน จึงกล่าวว่า เมื่อในตาทั้งสองของช้าง ที่มีปกติเที่ยวไปผู้เดียว แต่ไปเพราะเหตุนี้แล้ว ข้าพเจ้า ปรารถนาให้ท่านโยนไข่ขังลง ในตาทั้งสองของช้างนั้น เมื่อแมลงวันหัวเขียว แม้นั้นก็กล่าวว่า ได้ จึงไปอุปถากบตัวหนึ่ง อันกบนั้นกล่าวว่า เราจะทำอะไรให้แก่ท่าน จึงกล่าวว่า ในการใด ช้างตัวที่มีปกติเที่ยวไปผู้เดียว เป็นช้างตาบอดแล้ว เที่ยวแสวงหาน้ำดื่ม ในการนั้น ท่านพึงเกาะอยู่ที่ยอดเขา แล้วส่งเสียงร้อง เมื่อช้างนั้นขึ้นถึงยอดเขา พึงลงมา ส่งเสียงร้องอยู่ที่เหว ข้าพเจ้า หวังการกระทำมีประมาณเท่านี้ จากสำนักของท่าน กบนั้น ได้ฟังคำของนางนกไส้นั้นแล้ว จึงรับคำว่า ได้ อยู่มาวันหนึ่ง กาเอาจงอยปาก ทำลายในตาทั้งสอง ของช้างแตกแล้ว แมลงวัน จึงหยอดไข่ขังลงไปในตา ช้างนั้น ถูกทัวหนอนทั้งหลายชอนชัยอยู่ ได้รับทุกขเวทนา อยากจะดื่มน้ำเป็นกำลัง จึงเที่ยวแสวงหาน้ำดื่ม ในการนั้น กบจึงเกาะอยู่บนยอดเขา ส่งเสียงร้อง ช้างนั้นคิดว่า น้ำดื่มจักมีณที่นี้ จึงขึ้นไปยังภูเขา ลำดับนั้น กบจึงลงมาเกาะอยู่ที่เหว ส่งเสียงร้อง ช้างนั้นคิดว่า น้ำดื่มจักมี จึงบ่ายหน้าไปทางเหว ได้ลื่นพลัดตกลงไป ที่เชิงเขา ถึงสิ้นชีวิต นางนกไส้รู้ว่า ช้างนั้นตายแล้ว จึงล่าเริงดีใจว่า เราเห็นหลังปัจจามิตรแล้ว จึงเดินไปไปมามา บนร่างของช้างนั้น แล้วก็ตามยถากรรม พระศาสดาตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าเวร ไม่ควรทำกับใครๆ สัตว์ทั้งสี่เหล่านี้ รวมกันแล้ว ทำช้างผู้ถึงพร้อมด้วยกำลัง ให้ถึงสิ้นชีวิตได้ แล้วตรัสอภิสัมพุทธคาถานี้ว่า ท่านจงดูกา นางนกไส้ กบ และแมลงวันหัวเขียว สัตว์ทั้งสี่เหล่านี้ ได้ร่วมใจกัน ฆ่าช้างเสียได้ ท่านทั้งหลาย จงเห็นคติแห่งเวรของคน ผู้มีเวรทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล ท่านทั้งหลาย อย่าพึงกระทำเวรกับใครๆแม้ผู้ไม่เป็นที่รักใคร่เลย ครั้นตรัสแล้ว จึงทรงประชุมชาดก พระศาสดา ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว จึงทรงประชุมชาดกว่า ช้างตัวที่ มีปกติเที่ยวไปผู้เดียว ในกาลนั้น ได้เป็น พระเทวทัต ส่วนช้างจากโขลงในครั้งนั้น ได้มาเป็น เราตถาคต ฉะนี้แล